เอยโยสวัสดีครับ ผมชิโร่นะครับ ชิโร่เป็น fursuiter และชิโร่เป็นหมาขาวครับผม เนื่องจากวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยครับ ก็เป็นวันครบรอบที่ผมได้เป็น fursuiter เป็นปีที่ สาม หรือก็คือหมาขาวตัวนี้อายุ สาม ปีแล้วนั่นเอง เย้ อย่างที่หลายๆคนน่าจะได้เห็นวิดีโอเนื่องในโอกาสครบรอบปีที่ สาม ที่ผมโพสต์ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ ก็จะเป็นวิดีโอที่ผมอยากจะลองนำเสนอคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับ costume ที่ผมนำมาใส่คู่กับ fursuit นะฮะ ก็ตามที่ทุกคนได้เห็นในวิดีโอมันก็จะมีทั้งหมด สิบ ชุด แต่จริงๆมันก็จะมีมากกว่านั้นแหละ แต่นี่คือ สิบ ชุดที่ผมชอบมากที่สุด ซึ่งผมก็ได้ให้เพื่อนๆมาช่วยกันโหวตกันว่าแต่ละคนชอบชุดไหนมากที่สุด โดยก็มีคนมาร่วมโหวตทั้งหมด ยี่สิบห้า คนนะครับ ซึ่งในตอนท้ายของวิดีโอเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีกิจกรรมสุ่มแจกของรางวัลให้กับผู้ร่วมสนุกทั้ง ยี่สิบห้า คนนี้ด้วยนะฮะ แต่ก่อนอื่นเลยเราก็มาดูคะแนนโหวตของชุดทั้ง สิบ ก่อนดีกว่า โดยจะเริ่มจากชุดที่มีคะแนนต่ำสุดไปชุดที่มีคะแนนสูงสุดนะครับ ชุดแรกผมก็ให้ชื่อว่าเป็น Beta Blue นะฮะ ซึ่งก็เป็นชุดเสื้อฮู้ดแขนกุดสีกลมกับกางเกงขาสั้นสีน้ำเงินนะฮะ สาเหตุที่มาของชื่อชุดนี้ก็เนื่องมาจากว่าชุดเนี้ยเป็นชุดแรกที่ผมใส่ทำคอนเทนต์วิดีโอแบบจริงๆจังๆ แล้วก็เกือบจะได้เป็นชุดเมนหลักของผมแล้วด้วย เพราะว่าผมเป็นคนชอบใส่เสื้อผ้าสีกรมหรือสีน้ำเงินเป็นหลัก โดยชุดเนี้ยได้คะแนนผลโหวตไปที่ทั้งหมด ศูนย์ คะแนนครับผม เรียกได้ว่าคือชัดเจนเลยว่าตัดสินใจถูกแล้วที่ไม่เอามาเป็นชุดเมน ชุดต่อไปชุดที่สองนะก็จะเป็นชุดคริสต์มาสครับผม เป็นชุดที่ผมใส่ไปเดินถ่ายรูปเล่นในห้างในช่วงคริสต์มาสของปีที่แล้วนะฮะ จุดเด่นของชุดนี้ก็คือก็จะเป็นผ้าคลุมซานต้าสีแดงที่จะมาคู่กับหมวกซานต้านะฮะ ซึ่งไอ้หมวกเนี่ยมันหลุดง่ายมากเลย ส่วนข้างในก็จะเป็นชุดเสื้อผ้าสีขาว เพราะว่าผมอยากเน้นถึงความเป็นหมาขาวนะครับ โดยชุดนี้ได้คะแนนผลโหวตไปที่หนึ่งคะแนนครับผม ชุดที่สามนะครับผมเรียกชุดนี้ว่า First Talent Show นะครับ เป็นชุดที่ผมใส่ขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีในช่วง Talent Show ของงานแทเทลปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ ตอนนั้นผมยังไม่มีชุดเมนหลักเลย แล้วก็เพิ่งจะได้ขึ้นเป็นร้องเพลงบนเวทีเป็นครั้งแรกด้วย โดยเพลงที่ผมเลือกก็จะเป็นเพลงที่มีท่อนแรปนะฮะ ผมก็เลยพยายามจะแต่งตัวให้เหมือนแรปเปอร์มากที่สุดนะฮะ โดยก็จะมีเสื้อฮู้ด Adidas สีดำนะฮะ แล้วก็กางเกงขาสั้นแถบขาว ชุดนี้เช่นเดียวกันครับ มีคะแนนหนึ่งคะแนนครับผม ชุดที่สี่ก็จะเป็นชุดตรุษจีนนะครับ หรือ Chinese New Year ที่มาของชุดนี้ก็คือปีที่แล้วอ่ะมีน้องคนหนึ่งเขาก็มาชวนผมไปถ่ายรูปเล่นในช่วงตรุษจีน ซึ่งก็จะมีโคมไฟสีแดงประดับอยู่บนต้นไม้เต็มไปหมดเลย โดยน้องให้ผมยืมเสื้อสีแดงแบบนี้มาใส่ ผมก็ลองใส่ดู ซึ่งก็เป็นครั้งแรกเลยที่ได้ลองใส่เสื้อจีนอะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็ถ่ายรูปมาดูดีมากเลยด้วย ผมก็เลยไปหาซื้อเสื้อจีนแบบเดียวกันเนี่ยมาเก็บไว้เผื่อว่าผมจะได้ใส่ในตรุษจีนในปีถัดๆไปนะฮะ ซึ่งชุดนี้ก็ได้คะแนนโหวตไปหนึ่งคะแนนเช่นเดียวกัน ชุดที่ห้านะฮะก็คือชุดเดทครับผมตัวละครจากหนังเรื่อง Puss in Boots ภาคสองนะฮะเป็นชุดที่โล่งสบายที่สุดแล้วครับผมก็คือชุดคลุมตัวใหญ่สีดำแล้วก็จะมีปลอกแขนสองข้างโดยชุดนี้จะมีความพิเศษตรงที่ว่ามันจะมีเคียวคู่เป็นไอเทมประจำ costume อยู่ด้วย เป็นชุดที่ผมนำกลับมาใส่ซ้ำบ่อยมากเพราะว่ามีคนชอบเยอะ ตอนแรกก็คิดว่าชุดนี้จะได้คะแนนเยอะที่สุดแต่ว่าก็ได้ไปทั้งหมดสองคะแนนนะครับ ชุดที่หกนะฮะผมใช้ชื่อชุดนี้ว่าวิสานะครับหลักๆของชุดนี้เลยก็จะเป็นเสื้อคลุมยาวสีดำนะฮะที่จะมีฮู้ดใหญ่มากผมก็จะเอาฮู้ดมาเจาะรูเพื่อให้หูลอดมาได้ อ่าผมใส่ชุดนี้ไปเที่ยวที่คาเฟ่แห่งหนึ่งในภูเก็ตที่จัดธีมร้านแบบ Wizarding World นะฮะซึ่งชื่อร้านก็จะคือ Hop Case นะครับผมโดยชุดนี้ได้คะแนนโหวตไปสองคะแนนเช่นเดียวกันครับ อ่าชุดที่เจ็ดแล้วชุดนี้หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันดีก็คือชุด main costume หรือว่าชุดหลักของผมนั่นเอง ชุดนี้ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเพื่อนสนิทของผมเองโดยเพื่อนผมเนี่ยเขาเคยแต่งเพลงและทำ เอ็ม วี ของตัวเองด้วยโดยมันจะมีอยู่เพลงหนึ่งที่เขาจะใส่เสื้อแจ็คเก็ต bomber สีขาวนะฮะซึ่งตอนที่ผมเห็นแล้วผมก็รู้สึกว่าเออมันเท่มากเลยผมก็เลยอยากจะหาแจ็คเก็ตที่คล้ายๆกันมาใส่ทับเสื้อสีกรมซึ่งก็ยังคงมาจากนิสัยส่วนตัวผมที่ชอบใส่เสื้อสีกรมนะฮะแล้วก็ใส่ควบคู่กับกางเกงวอร์มสีดำลายแถบขาวเหมือนกันซึ่งชุดนี้ก็คิดว่าคงจะยังเป็นชุดหลักของผมต่อไปอีกสักพักหนึ่งเลย และชุดนี้ก็ได้คะแนนไปทั้งหมดสามคะแนนนะครับ มาถึงสามอันดับแรกแล้วนะครับชุดที่แปดครับหรือว่าอันดับที่สามนั่นเองชุด Beach Time ครับผมเป็นชุดที่ผมใส่ไปเที่ยวทะเลโดยไอเดียของชุดนี้ที่ผมอยากจะนำเสนอก็คือเสื้อมัดย้อมแบบภูเก็ตครับผมโดยส่วนใหญ่เสื้อมัดย้อมของภูเก็ตเนี่ยจะมีสีน้ำเงินหรือสีฟ้าซึ่งก็เป็นสีโปรดของผมเลยแล้วก็เหมาะมากที่จะใส่ไปเที่ยวทะเลโดยชุดนี้ได้คะแนนไปสี่คะแนนครับ ชุดที่เก้าหรือชุดลำดับที่สองนะครับที่มีคนชอบเยอะที่ชุดสงกรานต์ festival ครับผมหรือก็คือชุดสงกรานต์นั่นเองชุดนี้ก็จะเปลี่ยนจากเสื้อมัดย้อมเป็นเสื้อลายดอกแทนให้เข้ากับธีมสงกรานต์นะฮะและแน่นอนว่าจุดเด่นของชุดนี้เลยก็คือแว่นตากันลมที่ใหญ่มากน่าเสียดายว่าผมไม่สามารถใส่ชุดนี้เล่นน้ำสงกรานต์ได้จริงๆไม่งั้นชุดคงจะพังหมดแน่นอนแล้วก็ชุดนี้ได้ไปทั้งหมดห้าคะแนนครับผม ชุดสุดท้ายแล้วชุดลำดับที่หนึ่งคงไม่ต้องบอกแล้วล่ะเพราะว่าใส่ spoil มาตั้งแต่เริ่มต้นคลิปแล้วมันก็คือชุดเบสบอลยูนิฟอร์มหรือว่าชุดเบสบอลนั่นแหละครับชุดเนี้ยเป็นชุดที่ผมรู้สึกว่าแต่งเต็มที่สุดและทั้งเสื้อทั้งกางเกงถุงเท้าเข็มขัดแล้วผมก็ไปซื้อไม้เบสบอลมาถือด้วยเรียกได้ว่าแน่นชุดจริงๆครับชุดเนี้ยโดยชุดเบสบอลเนี่ยมาจากร้าน
獣野球部。
นะครับซึ่งผมได้ชุดเนี้ยมาไม่นานก็เลยยังไม่ค่อยได้ใส่ออกไปโชว์ตัวข้างนอกมากเท่าไหร่ก็เลยถือโอกาสมาใส่ทำคอนเทนต์วิดีโอนี้ซะเลยไหนๆมันก็ได้คะแนนเยอะที่สุดแล้วโดยได้ไปทั้งหมดหกคะแนนครับผม เอาละครับ ก็มาถึงช่วงกิจกรรมสุ่มแจกของรางวัลจากหมาขาวแล้วนะครับ โดยผู้ช่วยผมก็ยังคงเป็น Rocket Raccoon นะครับ โดยของรางวัลที่ผมจะนำมาแจกนะครับ จะมีทั้งหมด หก ชิ้น เป็นพวงกุญแจ สอง ชิ้น แล้วก็หนังสือการ์ตูน สี่ เล่มนะฮะ โดยผมจะเริ่มจากพวงกุญแจก่อน เพื่อไม่ให้เป็นการรอช้านั้นเรามาเริ่มที่คนแรกกันเลยดีกว่า ของรางวัลชิ้นแรกนะครับ นี่ พวงกุญแจไรหรือพี่พายุโดยโมน็อกจีนะครับผม และผู้โชคดีจะเป็น ผู้โชคดีคนแรกได้แก่ พี่บอสนะครับผม ยินดีกับพี่บอสด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปกันเลยดีกว่า ของรางวัลชิ้นที่สองจะเป็นพวงกุญแจฮิโรกิของโมนกจีเช่นกันครับ และผู้โชคดีคนต่อไปจะเป็น โฮคุโฮคุพี่หมาวัดนั่นเองนะครับ ยินดีกับพี่หมาวัดด้วยนะครับ มา มารางวัลต่อไปกันเลยดีกว่า รางวัลที่สามจะเป็น นี่ หนังสือการ์ตูน No Fantasy เป็นภาษาไทยนะครับ โดยแมวส้มนะครับผม และผู้โชคดีคนที่สามคือ โทชิโอะพี่โทชินะครับ ยินดีกับพี่โทชิด้วยนะครับ มา เรามาดูของรางวัลชิ้นที่สี่กันดีกว่า ของรางวัลชิ้นที่สี่เป็น Rule of Horror Capture Genker เป็นภาษาไทยของเดสนะครับผม และผู้โชคดีคนที่เท่าไหร่นะสี่นะครับ ก็คือ โอกามิคาซุกิ น้องอาร์ม น้องอาร์ม ยินดีด้วยนะ เย่ น้องอาร์มได้แล้ว ยินดีด้วยนะครับ ยังไม่หมดนะครับ ของรางวัลชิ้นที่ห้าเป็น The Furry Alchemist นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ โดย Omaikono Studio นะครับผม อ่า ของรางวัลชิ้นที่ห้าตกเป็นของ บัสตันบราวน์ พี่บราวน์ได้แล้ว ยินดีกับพี่บราวน์ด้วยนะครับ และเราก็มาถึงของรางวัลชิ้นสุดท้ายแล้ว ของรางวัลชิ้นสุดท้ายเป็นหนังสือการ์ตูน All in One นะครับ อันนี้เป็นภาษาจีนนะฮะ โดยไอย่า Mango Raccoon ครับผม ของรางวัลชิ้นสุดท้ายตกเป็นของ นนทพัฒน์น้องนนท์ น้องนนท์หนังสือนี้เป็นของน้องนนท์แล้วนะครับ ยินดีด้วยนะครับ ก็ครบแล้วนะครับของรางวัลหกอย่างที่ผมเตรียมมาแจกในวันนี้ แต่ยังไม่หมด ผมมีโบนัสอีกหนึ่งรางวัล อ่า นี่เป็นเซอร์ไพรส์ หนังสือการ์ตูนคุมาโมโตะนะครับ อันนี้เป็นภาษาจีนโดยทาเกโมโตะอาราชินะฮะ อันนี้เป็นโบนัสเซอร์ไพรส์แจกพิเศษครับผม อ่า มาดูกันว่าคนสุดท้ายจะเป็นใครเนาะ หนังสือการ์ตูนคุมาโมโตะโดยทาเกโมโตะเล่มสุดท้ายตกเป็นของ เซอร์เมท โอ้แมทโชคดีมากเลยได้เป็นคนสุดท้าย ก็จบไปแล้วสำหรับกิจกรรมแจกของรางวัลจากหมาขาวนะครับ แจกไปทั้งหมด เจ็ด รายการก็ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับ ส่วนคนที่ไม่ได้ยังไงก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ โอกาสหน้ายังมีปีหน้าเอาใหม่ ถ้าอย่างนั้นก็วันนี้หมาขาวขอตัวลาไปก่อน ถ้าอย่างนั้น สวัสดีครับ เย้